안녕하세요 สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้าจากโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวสะกดกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าตัวสะกดเนี่ยนะคะเขาจะอยู่ยังไงนะคะ วางยังไงต่างๆเนาะ แล้วก็จะคล้ายกับของไทยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเค อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการวางของตัวสะกดกันก่อนนะคะ ตัวสะกดในภาษาเกาหลีเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะวางอยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะดังที่ทุกคนได้เห็นเลย เห็นไหมคะเขาจะวางอยู่ด้านล่างสุดแบบนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าตัวสะกดเนาะ จริงๆทุกคนน่าจะรู้มาคร่าวๆแหละนะคะ ถ้านักเรียนเรียนตั้งแต่พยัญชนะเนาะ เพราะว่ามันก็จะมีพยัญชนะบางตัวนะคะ ที่จะมีเรื่องของหลักการใช้เวลาที่อยู่เป็นตัวสะกด แล้วต้องออกเสียงไหนใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้นะคะตัวสะกดนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกับ คือเขาก็ใช้พยัญชนะนั่นแหละนะคะ มาเป็นตัวสะกด แต่ตอนในกรณีที่พยัญชนะเนี่ยมาอยู่เป็นตัวสะกดนะคะ เขาจะออกเสียงได้ตามตารางตรงนี้เลยนะคะหรือถ้าเราคุ้นๆนะคะ ก็คือสมัยเด็กๆเราก็ได้เรียนอะไรแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ คือแบบอยู่มาตามแม่กบ แม่กล แม่กล แม่กลมอะไรพวกนี้ค่ะ คือจะคล้ายๆกันนะคะ โอเค ตารางตัวนี้นะคะก็จะบอกนะคะว่าเอ่อเวลาที่พยัญชนะต่างๆเนี่ยนะคะ มาอยู่เป็นตัวสะกด เราจะต้องออกเสียงเป็นตัวไหนนะคะ ก็จะมีตัวออกเสียงกอไก่ ออกเสียงนอหนู ลอลิง มอม้า บอใบไม้ งองู แล้วก็สุดท้ายค่ะดอเด็ก อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงตัวสะกดทั้งหมดที่มีนะคะอ่าทุกคน แต่ทีนี้ถ้าเราสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่าอาจารย์มีการวงวงสีสีอยู่นะคะ คือตัวสะกดในภาษาเกาหลีเนี่ยนะคะ เขาจะมีตัวสะกดคู่ด้วยค่ะ ก็คือมีด้วยกันสองตัว แต่ว่าจะออกเสียงได้แค่หนึ่งตัวนะคะ ทุกคน ซึ่งก็จะออกเสียงตามตารางอย่างที่ทุกคนได้เห็นนี้ ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าโอเค เราอยากจะท่องก็ท่องได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่อยากท่องก็ไม่เป็นไรค่ะ แคปหน้าจอนะคะเอาตารางนี้ไปดูได้เลย หรือถ้าใครมีหนังสือของทางโรงเรียนนะคะ ในหนังสือของทางโรงเรียนก็มีให้เหมือนกันค่ะ เราก็เปิดดูได้ในหนังสือดูเทียบได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะฝึกเขียนคำอ่านต่างๆนะคะ ทีนี้ค่ะทุกคน เราจะเห็นว่า อ้าวทำไมมันมีสองสีนะคะ ที่อาจารย์แบ่งสีในการวงนะคะ ในการแบบไฮไลท์ให้เนี่ยนะคะ ก็คือตัวสะกดคู่เนี่ยนะคะ ในภาษาเกาหลีเนี่ย คือมันจะมีออกตัวที่ออกเสียงตัวหน้า แล้วก็ตัวที่ออกเสียงตัวหลังค่ะ ถ้าตัวที่ออกเสียงตัวหลังเนี่ยมันจะมีความน้อยกว่าเนาะ ถ้าใครอยากจะจำจริงๆนะคะ ทุกคน ให้จำตัวที่มีการออกเสียงตัวหลังค่ะ เพราะว่ามันน้อยกว่าก็จะจำได้ง่ายกว่านั่นเองเนาะ อ่าอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ก็จะออกเสียงกอไก่นั่นเองค่ะ เห็นไหมก็คือออกเสียงตัวหลัง ตัวนี้ออกเสียงเป็นมอม้าค่ะ ออกเสียงตัวหลัง และนะคะ ตัวนี้ออกเสียงบอใบไม้ออกเสียงตัวหลัง ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะคะสำหรับใครที่จะท่องจำนะคะ ก็คือใครจำไหวก็คือจำได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครจำไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะ อย่างที่บอกไปตารางนี้ช่วยได้อย่างแน่นอนนะคะ ปริ้นออกมานะคะ เก็บไว้ที่ตัวเสมอ เวลาเราจะเขียนคำอ่านนะคะ เราก็เอาออกมาดูเนาะ โอเคค่ะอ่ะเราก็ลองมาฝึกสะกดคำที่มีตัวสะกดดูนะคะคือก่อนหน้านี้ที่เราเรียนมาถ้าเราเรียนไล่ตามคลิปมาเรื่อยๆใช่ไหมคะก่อนหน้านี้จะไม่มีตัวสะกดเลยนะคะนี่แหละค่ะเราจะได้ลองมาฝึกสะกดกันนะคะมาเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะคำนี้ก็คือนะคะตัวกลมๆอยู่กับสระอะไรคะอยู่กับสระอเราก็ออกเสียงอได้เลยแล้วก็ค่อยๆฝึกสะกดมาตั้งแต่ตัวพยัญชนะต้นสระนะคะแล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายคือตัวสะกดค่ะเพราะตัวสะกดจะอยู่ด้านล่างนะคะนะคะเราก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆเนาะทีนี้ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าตัวสะกดเนี่ยเป็นตัวสะกดคู่ใช่ไหมคะถ้าเรายังจำไม่ได้ค่ะเราไปดูในตารางได้เลยค่ะตัวนี้จะต้องออกเสียงตัวไหนนะเราก็ไปหาดูปุ๊บดูกอไก่ดูนอหนูดูเรื่อยๆนะคะมาปุ๊บเราจะมาเจอที่นะคะตัวบอใบไม้ค่ะอันนี้ก็คือตัวสะกดซึ่งเขาอยู่ในตารางของบอใบไม้นะคะเขาจะต้องออกเสียงเป็นบอใบไม้ได้เลยแบบนี้ออฟนะคะออฟต่อมาตัวนี้ก็คือได้เสียงดอเด็กสระอานะคะคำนี้ออกเสียงว่าออฟดาออฟดานะคะแปลว่าไม่มีไม่อยู่โอเคนะคะไปต่อคำถัดไปกันเลยคำนี้นะคะตัวแรกนะคะเราจะได้เสียงเป็นอะไรคะพอผ่านใช่ไหมคะอยู่กับสระอะไรหันซ้ายสองขีดนะคะเป็นสระยอแล้วก็เขียนยอลงไปแบบนี้ได้เลยต่อไปค่ะตัวนะคะกลมๆทุกคนตัวกลมๆนะคะที่อยู่เป็นตัวสะกดแบบนี้นะคะเราจะต้องออกเสียงคืออะไรเอ่ยออกเสียงเป็นงองูค่ะอ่านะคะก็คือมันเกิดจากตัวกลมๆนะคะตัวกลมเนี่ยออกเสียงได้สองแบบก็คือเมื่ออยู่กับนะคะสระอะไรก็จะออกเสียงตามสระนั้นได้เลยและเมื่ออยู่เป็นตัวสะกดต้องออกเสียงเป็นอะไรเท่านั้นคะงองูนะคะงองูเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะตัวกลมๆนะคะอยู่กับสระอะไรคะทุกคนอยู่กับสระที่หันหัวเข้าหากันแบบนี้ก็คือสระวออย่างแน่นอนเขาก็จะออกเสียงตามสระที่เขาอยู่ด้วยได้เลยนะคะแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่เป็นตัวสะกดเนาะแล้วก็นะคะตัวหงายๆตัวนี้ที่อยู่เป็นตัวสะกดนะคะออกเสียงเป็นนอหนูค่ะคำนี้ออกเสียงว่าพยองวอนพยองวอนนะคะแปลว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลอาจารย์อาจจะไม่ได้พาออกเสียงทุกคำนะคะคำที่เหลือที่อาจารย์แบบว่าไม่ได้พาแบบสะกดคำนะคะทุกคนลองไปฝึกดูได้นะคะอาจารย์ขอข้ามมาที่คำนี้เลยค่ะคำนี้จะมีสามพยางค์แต่ว่าจะมีแค่คำเดียวใช่ไหมคะพยางค์เดียวเนาะที่ออกที่มีเสียงตัวสะกดเนาะตัวแรกนะคะได้เสียงเป็นพอพานสระอีอ่าพยางค์ที่สองค่ะพอนกฮูกนะคะอยู่กับตัวนะคะสระที่มีขีดอยู่ด้านในนะคะคือสระอะไรคะสระเอค่ะทุกคนและตัวนี้ค่ะตัวกลมๆนะคะอยู่เป็นอะไรคะอยู่เป็นตัวสะกดต้องออกเสียงอะไรเท่านั้นงองูค่ะแล้วก็ข้างหลังก็คือกีได้เลยกออีกีพีแฮงกีพีแฮงกีเครื่องบินค่ะเครื่องบิน โอเคต่อคำนี้เลยค่ะ ดูที่พยางค์แรกก่อนนะคะก็คือตัวหงายๆได้เสียงเป็นนอหนูนะคะขีดอยู่ด้านในเหมือนเดิมเป็นสระแอนะคะแล้วก็ตัวกลมๆค่ะอยู่เป็นตัวสะกดแน่นอนได้เสียงคืององู ต่อมาค่ะสี่เหลี่ยมก็คือได้เป็นมอม้า หันซ้ายสองขีดคือสระยอแล้วก็หงายๆคือตัวนอหนูค่ะคำนี้ก็จะออกเสียงได้ว่าแนงมยอน แนงมยอนค่ะ ก็คือบะหมี่เย็น บะหมี่ เย็นนั่นเองค่ะ โอเค อันนี้ทุกคนข้ามขอข้ามมาดูที่คำนี้ค่ะ คำนี้นะตัวนี้นะคะก็จะเป็นพอพานค่ะขีดอยู่ด้านในเหมือนเดิมเป็นสระแอนะคะ อ่าสามเหลี่ยมแบบคว่ำนะคะหรือว่าตัวคียอกนะคะเวลาที่อยู่เป็นตัวสะกดแบบนี้นะคะเราควรออกเสียงเป็นอะไรดีคะทุกคน ถ้ายังไม่มั่นใจนะคะก็ดูตามตารางได้เลยแต่ถ้าทุกคนเราลองนึกดูดีๆนะคะคือตัวนี้มันออกเสียงได้สองเสียงก็คือคอควายกอไก่เราจะออกเสียงได้คอควายก็คือเมื่อเขาอยู่ตัวบนสุดนะคะอยู่ตัวแรกสุดเลยถ้าเขาอยู่ตั้งแต่ด้านล่างนะคะไปพยางค์ที่สอง สาม สี่ก็จะออกเสียงได้อะไรคะกอไก่ทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ นี้ ต่อมาตัวนี้ได้เสียงเป็นฮอนกฮูกนะคะ สระอะไรคะสระที่มีการหันออกจากกันแบบนี้สระวาค่ะ ต่อมาค่ะตัวนี้ได้เสียงเป็นจอจานนะคะขีดหันไปฝั่งซ้ายแน่นอนต้องเป็นสระอและก็ตัวสะกดนะคะสี่เหลี่ยมเท่ากับ มอม้าค่ะแพทควาจอมแพทควาจอมนะคะแปลว่าห้างสรรพสินค้า สรรพสินค้าโอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสองคำสุดท้ายค่ะในการยกตัวอย่างเนาะคำที่มีตัวสะกดนะคะเพราะว่าอันนี้เราฝึกสะกดเล็กๆกันนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะได้เสียงเป็นพอพานค่ะหันซ้ายคือสระอตัวนี้นะคะซอโซ่ชอช้างนะคะจะใช้เสียงไหนต้องดูที่สระค่ะสระที่ผสมอยู่คือสระอเพราะฉะนั้นใช้เสียงซอโซ่ได้เลยผสมอยู่กับอแล้วก็เวลาที่ซอโซ่ชอช้างนะคะอยู่เป็นตัวสะกดนะคะก็คือได้เสียงดอเด็กนะคะทุกคนเสียงดอเด็กเนี่ยก็คืออะไรก็ตามที่มันมีการออกเสียงทอทหารดอเด็กนะคะพวกซอซอทั้งหลายที่มีชอช้างชอจอจานอะไรพวกนี้ค่ะออกเสียงดอเด็กหมดเลยนะคะเวลาที่อยู่เป็นตัวสะกดรวมไปถึงฮอนกฮูกด้วยนะคะคำนี้ออกเสียงว่าพอสอบพอสอบนะคะแปลว่าเห็ด แล้วก็นะคะตัวนี้ค่ะตัวแรกนะคะได้เสียงเลยก็คือกลมๆอยู่กับยอออกเสียงยอนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะตัว C นะคะทุกคนอยู่ในพยางค์ที่สองออกเสียงไหนดีดอเด็กค่ะหันซ้ายคือสระอตัวนี้คือตัวสะกดคู่ค่ะทุกคนถ้าเรายังจำไม่ได้นะคะเหมือนเดิมค่ะกลับไปดูตารางของเรากันนะคะว่าเอ๊ะเขาอยู่ในช่องของตารางช่องไหนเราก็กวาดสายตาหาเลยปุ๊บ อ่าเขาอยู่ตรงช่องของลอลิงค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องออกเสียงเป็นอะไรเอ่ยลอลิงนั่นเองค่ะ ยอดอย ยอดอยนะคะ ยอดอย ทุกคนเวลาคำศัพท์นะคะ ที่ออกเสียงเป็นลอลิงนะคะ อย่าลืมยกลิ้นนะคะ ไปแตะเพดานขอโทษค่ะ เพดานด้วยนะคะ ก็คือยอดอยนะคะ มันจะออกเสียงได้แบบ ง่ายขึ้น แล้วก็ออกเสียงได้คล้ายมากขึ้น แต่ว่าถ้าเรายังออกเสียงไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ เพราะว่าเราต้องมีการฝึกลิ้นนะคะ เราอาจจะไม่เคยได้ออกเสียงแบบช่องเสียงนี้หรือว่าแบบปากมันต้องไปประมาณไหนค่ะ มันต้องฝึกเรื่อยๆนะคะ ยอดอยนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือการฝึกนะคะคำที่มีตัวสะกดนะคะ โอเคทุกคนคลิปนี้น่าจะพอให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของตัวสะกดนะคะ เวลาที่เราจะฝึกออกเสียงเราจะต้องไล่การสะกดไปจากคำไหนไปจนถึงคำไหนอะไรแบบนี้เนาะโอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะแล้วเจอกันนะคะคลิปต่อไปนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของตัวสะกดอยู่นะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องอะไรมาเสริมนะคะ ไปดูที่คลิปถัดไปได้เลยค่ะสำหรับนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ อันยองคอมซามิดาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ